สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับอยู่กับผม Jorn นะวันนี้ Stick War 3 อัปเดตใหม่ก็ได้มาถึงแล้วนะฮะ ก็จะเป็นอัปเดต unit ใหม่ 2 ตัวนะฮะ ก็จะเป็น juggerknight แล้วก็ ripptor ก็จะเป็น ไอตัวที่แม่งถือดาบที่มันสองด้านมั้ง ใช่ แล้วก็จะขี่ เหมือนนกกระจอกเทศไหมหรือไม่ก็ไดโนเสาร์นั่นแหละเฮีย แล้วก็ juggerknight เนาะไอตัวนี้ผมรอมานานมาก ก็ juggerknight เวอร์ชัน Stick War 3มันก็จะเป็นโครงกระดูกเนาะ แล้วก็ map ใหม่ townbattle นี่ เรามาลองดูกันเลยดีกว่า
I'm blind, not deaf.
ว้าว
4, 3, 2, 1.
รีวิวให้ดูเลย ริปเตอร์ใช้500 โกนแล้วก็150 คริสตัล ส่วน juggerknight ก็ใช้เหมือนสเปียตันเลย มา ripptor นี่แม่งก็จะเป็น unit ของออเดอร์นะฮะ เผื่อใครไม่รู้ ส่วน juggerknight ทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะว่ามันเป็นของ Chaos นี่ เท่อยู่ มันก็จะมีช่วงหนึ่งเว้ย ที่มันแบบ juggerknight มันเอาได้ก่อนที่มันจะ อัปเดตมา ในช่วงเนี้ย ซึ่งตอนช่วงนั้นอ่ะ มันต้องทำ bug เว้ย ซึ่งแม่ง juggerknight ในช่วงนั้นแม่ง OP มากเลย juggerknight ช่วงนั้น OP อยู่ ซึ่งเขาน่าจะ nerf แล้วนะฮะ ไม่น่าหรอก nerf เลยล่ะ ผมลองดูแล้วแม่ง nerf หนักมากอะ น่าจะเก่งเท่า Spearton เลยแหละมั้ง นี่ Spearton มาละ มัน มีแอนิเมชันฆ่าไหม ต้องลองดู ให้แอนิเมชันที่ Spearton มันฆ่า Juggerknight อะ ไม่รู้มีไหมนะ
Attack!
ผมเพิ่งสังเกต ตอนไอ้ ripptor มันตีอะมันจะเดินแล้วตีเว้ย แต่ถ้าเราควบคุมเองอะมันจะไม่เดินแล้วตี มันจะตีแบบอย่างนี้เลย ถ้าให้บอทเล่นอะแม่งจะ วิ่งแล้วตีเว้ย เอาไปไหนนั่นอะ ริปเตอร์ บอทแม่งเออเนาะ เอา ถ้าเคซี่เจดูคลิปกูอยู่มันก็ นะ แก้ด้วยบั๊กนี้ เหมือน AI แม่งเออเว้ย ชาร์จ เกลียด skill นี้มากเลยน้ำแข็งเนี่ย แล้วก็จะปล่อยให้ Spearton ตีกับ Juggerknight ไปนะฮะ เหี้ย Spearton 2ตัว ถ้า Stick War 3มันมี Spearton ฆ่า Juggerknight อ่ะเป็นแอนิเมชันอ่ะ ผมว่าก็น่าจะดีมากเลยนะ เหมือนภาค2อ่ะ ยังแม่งช้าอีกแล้ว Juggerknight ตีแรงกว่า Spearton เนาะ Spearton ตี10 Juggerknight ตี20
Defend!
เอามาสัก5ตัว เพิ่ม ripptor มา2ตัว <laughs> เอาเดทแมงเอาเดทมา10เลย
Miners, man the fort.
ชาร์จ อาชิดอน รู้สึกอาชิดอนมันวิ่งไวแปลกๆฮะ ผมน่าจะคิดไปเองนั่นแหละ เอา แล้วไปตี Spearton ทำไมมัน กูให้มันฆ่าอาร์จิดอน อัปเดตนี้ผมชอบที่สุดแล้วแหละ เพราะมันมีตัวที่ผมอยากให้มัน add มาตั้งนานแล้วไง แต่ add killing animation มาหน่อยก็น่าจะดีนะ KCJ
Attack.
Q Animation ต้อง add มาแล้วแหละ คือฉากนั้นเท่มากเลยนะ ฉากที่ Spearton แม่งฆ่า Juggerknight ดูเหมือน Juggerknight มันจะใช้ชาร์จอัตโนมัติด้วย มาภาค3เป็นโครงกระดูกเลย ภาค2ยังเป็นคนบ้าง ก็สรุปเนาะ ก็จะมีแบบใหม่ Juggerknight แล้วก็ Riptor โอเค ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ ซึ่งมันยังมี secret อยู่ตรงนี้เว้ย ไม่นับว่าไม่เชิงว่า secret ดิ อาจจะเป็น bug ก็ได้ ตรงรอเนี่ย
Speartons believe in the way of the spear.
มันยัง เป็น Spearton อยู่เว้ย
Founded by General Spiros. Succeeded by Prince.
ส่วน Riptor มีแค่นี้ Mount Fighter โอเค ถ้าอัปเดตหน้าเขาอาจจะ add lore มาให้ Juggerknight อีกก็ได้นะ ก็น่าจะมีแค่นี้นั่นแหละ ลองเช็คตรงนี้สิ โอเค มีแค่นี้จริงๆ โอเค alright I think that all โอเค มีแค่นี้แหละ อัปเดตนี้ ก็ไปละ บ๊ายบาย